กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอม เลาะทุ่งสิพาเดินทางไปติดตามตัวเลขกับพ่อเคนเนาะครับ เอฟ ซี พ่อเคนนี่ก็แม่นครับเป็นผู้ที่ บอกหวยสลากกินแบ่งรัฐบาลของเฮานี่แม่นครับเนาะบอกหวยบอกเลขแม่นครับ มื้อนี้ ทีมงานของยินข่าวก็ต้องบ่พลาดครับ พ่อเคนนี่เป็นภูมิเจ้าที่เจ้าทางบ้านล่างครับนี่มองป้านี่เป็นหมู่บ้านล่างคนโบราณครับเป็นคนโบราณคนขอมครับ เอฟ ซี หมู่บ้านขอมแล้วก็มีวัดอยู่ทางขุนน้ำครับ เอฟ ซี เนาะ มีเจ้าที่เจ้าทางครับถือของใหญ่ครับเดินขบวนมาหาพ่อเคนครับนี่เดินเข้ามาในบ้านในเถียงนานี่แหละครับ เอฟ ซี นี่พุ่นเถียงนาพ่อเคนเนาะครับเนาะ เป็นผู้เฒ่าสูงแปดศอกครับมาบอกเลขว่าสันครับเนาะสิเป็นตัวไหนครับงวดวันที่สิบหกธันวาคมนี่ครับเดี๋ยวทีมงานบ่าวแอมมาตรงกำลังสัมภาษณ์อยู่ทั้งผลครับ เดี๋ยวสิพาไปถามพ่อเคนกันครับว่าเด็ดๆงวดนี่สิเป็นตัวไหนเนาะครับเนาะ ส่วนเอานั่งยิ้มเปื่อยๆอยู่พุ่น ครับ
โอ้ลมดีเนาะบ่าวแอมเนาะวันนี้เนาะ
ครับ
สุดยอดเลยครับผม
ขึ้นแรก
สวัสดีครับคุณพ่อเคนสวัสดี
ครับ
สวัสดี
ครับ
ค่ะพ่อเคนสวัสดีค่ะ
ครับพ่อเคนครับ
ขึ้นแรกมาเจ้าผู้เจ้าไข่ ไข่ของเนี่ย
ใส่ได้ได้
อันเอียงฝันฝันที่ว่าครับคุณพ่อฝันจังไดก่อนนะครับ
ผู้เจ้าไข่ของ
ภาคให้คอก คอกตีน้ำมัดนั่น
นั่นละ
อัน เมียที่เสียไปแล้วแม่บ้านที่เสียไปแล้วมาเข้าฝัน
อืมเขาฟันคนแถวนี้มันนี่
ยังก่อนครับคุณจ้า
เอาเอาบอกให้เพิ่นฟังไหมเนี่ย
นี่ อันสายนี่สายของคุณนี่
โอ้สายของเพิ่นเที่ยวป่านี่
มัน
เออ
มันอยู่ในนี่อยู่วางแถวนี่มันจะเป็นหมู่บ้านคนขาคนขอมสมัยน่ะนะ
โอ้หมู่บ้านขาขอมนี่บ่อยู่แถวนี่
บ่าวแอม แม่นหมู่บ้านขอมหมู่บ้านขอม
โอ้
แล้ววันนี้เพิ่นเพิ่นมักจะเที่ยวมานี่นี่เพิ่นมักจะเที่ยวมานี่นี่นี่
อื
แกให้หน้านี่ลงมานี่นี่เสียดมาบ้านพ่อเคนนี่ทางเพิ่นเที่ยว
ม
ทางเที่ยวเพิ่น
ติดตามเป็นคลิปแรกบ่าวแอมเราท
อืม
ค่ะ
งบ่ฮู้ครับ เป็นหมู่บ้านเก่าบ้านล่าง
อืม
บ้านขอมนั่นแหล้ว
หมู่บ้านขอมเลยบ่
ฟังว่าแต่ขอมสิโดนปานใดก็คิดเบิ่งเอา
อืม
ครับ
ติ
คนแปดชอบคนได้เลย
คนแปด
คนแปดศอก
เขาที่
ศอกแม่น
คนสูงแปดศอก
อ่า
อืมค่ะ
คุณพ่อเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวบ่ย้านบ่ล่ะครับคุณพ่อ
อืม
บ่ย้าน
ตัวอยาก
ครับ
อยากนะ
เป็นเป็นคุณยายบ่อันพ่อเคนที่มานี่
เป็นผู้เฒ่า ผู้ชายของผู้ชาย
ครับ
มียิ่งเงิน หอบ ฟอนเขา ฟอนเขาอัน ยำแดงยำแดงยังสิมีน้ำมาเลยไป หอบขึ้นไปไปค่อยเพิ่นว่าสั่น
บอกง่ายๆเพิ่นย้านน้ำท่วมเขาจังซี่บ่
เออ
เพิ่นก็เลยหอบฟ้อนข้าวขึ้น
หอบเพิ่นฟันเขาคืนเพิ่นว่าหอบไปถึงว่างไว้พุ่นละ
ครับ
หอบเดียวจะไปกินเขาเพิ่นว่า
อื ม
พอดี มันก็บอก เก้าหก
เพิ่นมาบอกเลยบ่
เออบอกเออเก้าหก
บอกเก้าหก
เออ
ผู้ชายหรือแม่หญิงตาเคนอันเพิ่นบอกนี่
ใจไม่ยิ่ง
แม่หญิงคุณแสดงว่าคุณยายคนนั้นบ่
เออนั่นน่ะว่ากับลูกกับหลานเพิ่นมาหอบเขา
ครับ
โอ้เพิ่นมาหลายคนที่ซั่น
อ่าคนนั้นเขา ผัวเพิ่นอยู่นี่ว่าจักต้องใส่ของของโว้ยฝ่ายผู้เดียวจังได๋ว่าของไงก็ว่า
พายของใหญ่มาเลย
ฝ่ายของมันสิไปใช้หัวหน้าบ่ว่าซั่นบ่เพิ่น อืม จังว่าจะเอาจัง จังว่าไปเอาไปเอา
สิสิไปเฮ็ดจั่งใดขอก็เพิ่นก็บอกแล้วเด้ยายคุณยายเพิ่นก็บอกแล้วเด้
บอกอยู่ มันก็บอกอยู่ว่ามันก็ไปออกที่เด็กลาวอย่างได้เนาะ
โอ้มันไปต่างประเทศแล้ว เอ้า ตาเคนฝันจักมื้อล่ะครับผมตั้งแต่วันที่เท่าใดนี่
วันที่แปด ที่เก้า
อืม
ครับ
อ๋อคืน
เพิ่นมาสองคืนเลยบ่
เออ แต่มาหัน รถ รถมันตามกัน มันเลยเออ ลงเบิ่งแน่ว่าซั่นก็ ลงไปเบิ่งรถจักคันรถสิบคัน รถอัน รถอันนี้เฮารถ สายทางเฮา รถหกล้อ
รถหกล้อชนกันสิบคัน
ตำคันเดียว
แต่ว่ามาสิบคัน
เออจอด เบิ่งกันอยู่
อยู่ไสนี่ตาเคน
มันไปแล้วนี่
อยู่เส้นนี้
อ่า
เส้นนี้เลยข้างหลังนี่เลย
สายปลานี่
อ่า
โอ้ตามจริงมันบ่แม่นทางรถแล่นในบ่าวแอม
ครับแม่นๆๆ
มันเป็นทางทางคนเที่ยวก็จริงอยู่มันบ่แม่นทางจะมีรถหกล้อมาแล่นหลายปานนั้น
ครับ ครับ
มอบ่ทางนี้เป็นทางเก่าเขาเจ้านะ
อ๋อเป็นทางเก่าเลยบ่
เออ หมายมันเขายังเฮ็ดหลังก็มีแต่จริงทางท่อนี่
ครับ
พอล้ม คนย่างไป วัดไปว่ากันนะ
อืม
มีวัดร้างนำบ่ครับอยู่นี่นี่
ฮะมันเก่าอันนี้เอออยู่บูบูก็อยู่หั่น
โอ้ วัดเก่าก็มีครับ
บ่ได้ร้าง
ครับ
มีมีปู่อยู่องค์หนึ่ง
ตอนนี้ก็มีปู่อยู่
มีอยู่เพิ่นมารักษาอยู่ดี
แม่นมีปู่องค์เดียว
ครับ
รักษาพระพระเสือ
อืม
เว้าง่ายๆพ่อเคนเพิ่นฝัน ฝันว่ามีรถหกล้อมาจอดอยู่แถวนี้สิบคัน แต่ว่ามีคันหนึ่งมันชนกัน
ครับ
แต่ว่ากับผัวกับเมีย คุณยายนั่นล่ะที่เคยเพิ่นมาบอกเพิ่นเคยมาพาพ่อเคนไปเอาเลข
ครับ ครับ
สี่ศูนย์สี่ งวดนั้น
ครับ
แล้วก็งวดก่อนนั้นก็เพิ่นบอก ศูนย์ศูนย์
ครับ
เพิ่นมาบอกเพิ่นมากับผัวเพิ่นแม่นบอกพ่อเคน
มา
แม่นบ่
มาแตะกี้มากับผัวแต่เพิ่นบ่บอกบัดมารุ่นจังมาบอกเพิ่นมาผู้เดียวเรา
โอ้เพิ่นมาผู้เดียวบ่เพิ่นมาบอก
เออ
บอกหกเก้านี่
เออ
หกเก้าหรือเก้าหก
เก้าหก
อ๋อเก้าหกเก้าหกหกเก้าคือเก่าล่ะเนาะบ่าว
มัน มันก็
ครับ
แอมเนาะ
กลับไปกลับมาคือเก่า
ผมแม่น ครับ
อืม
แล้วก็หนึ่งหกศูนย์ไว้นำนะครับหนึ่งศูนย์หกไหมครับ
อืม
พอรถสิบล้อสิบคันแล้วก็
อ๋อ
หกล้อมันก็หกอยู่แล้วครับพอเทือง
โอ้แม่นแม่นแม่นแน่บ่าวแอมแปลให้แล้วได้นี่
ฮะ
บ่าวแอมแปลให้แล้ว
แต่ก็สร้างเขาอยู่วันนี้ก็อยู่แต่มีเขาหนึ่งนั่งอยู่ท้ายรถยืนอยู่ท้ายรถ
โอ้
ครับ
ครับ
ว่าแล้วว่าใช้รถคันไหนมันต่างกันคุณดีเพิ่นก็บอกข้อยฟังคักแน่บ่ฟังคักแน่เท่านั้นมันเพิ่นว่าคือจังว่าแปดเจ็ดศูนย์ฟังสองสามเที่ยบัดนี้คือว่า
แปดเจ็ดศูนย์
เจ็ดสี่เจ็ดเนี่ยคือสิมาอยู่เรื่อยแท้ว่าซั่นเพิ่นบอกสองเที่ยเจ็ดสี่มันสิมาจังไดว่าซั่นดอก
โอ้เจ็ดสี่เจ็ดนี่บอกสองเทื่อ
อืม
อืม
แต่แต่ค่อยแปลมันสิแปลมันสิเป็นอันแปดเจ็ดศูนย์เพราะว่ามันฟังเขาบ่คักอันแนวนี้
อืม
หามันมาจังซั่น
ครับ
อ่ารถคันเดียวคือสิหลายอันใช่ป่ะ
ครับ
แปดเจ็ดศูนย์
เออ
อ๋อคุณพ่อเคนตีให้เป็นแปดเจ็ดศูนย์
เออ
กับเก้าหกเก้าหกหกเก้าพอเที่ยงสิเว้าย่านพอเที่ยงเว้าผิดเตือนจะกลับไปให้นำเลย
อืม
อืมแปดเจ็ดศูนย์แล้วสี่เจ็ดเจ็ดสี่นี่เอาอยู่บ่สี่เจ็ดเจ็ดสี่นี่เจ็ดสี่เจ็ดบ่แม่นบ่เหรอเนาะ
เออเจ็ดสี่เจ็ด
ที่เพิ่นเว้าย้ำๆนั่น
เออ
เจ็ดสี่เจ็ดกับแปดเจ็ดศูนย์นี่พอเคนมักตัวใดหลายกว่ากัน
มักมักได้บ่
ครับ
เจ็ดศูนย์
เจ็ดโอ้ก็แสดงว่าแปดเจ็ดศูนย์ก็
แปดเจ็ดศูนย์
เออ
แสดงว่าแปดเจ็ดศูนย์
เออ
ครับ
อืม
มักแปดเจ็ดศูนย์
เพราะว่ามันบอกไปบางทีบอกเขาช่วงหันก็บอกเจ็ดสี่เจ็ดมันไปออกแต่
อืม อ๋อ
แปดสี่สามอืม
ครับ
อืม
ครับผม เอฟ ซี ตัวเลขของพ่อเคนครับเป็นผีโบราณเนาะครับเนาะผีโบราณเฮียนล่ะครับ เอฟ ซี เนาะขอให้มีโชคใหญ่ครับพ่อเคนครับพ่อสิได้ทำบุญใส่บาตรหยาดน้ำไปให้ครับ เอฟ ซี พ่อเคนเพิ่นมั่นใจครับก็คือแปดเจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดศูนย์ครับแล้วก็เลขพ่วงขึ้นมาอีกครับเจ็ดสี่เจ็ด เจ็ดสี่เจ็ดเนาะครับเนาะหรือว่าเก้าหกครับ เอฟ ซี เก้าหกก็ได้ครับบ่าวแอมเราทงแปลไปฝาก เอฟ ซี ก็คือหนึ่งหกศูนย์ หนึ่งหกศูนย์ครับรถสิบล้อครับรถสิบล้อสิบคันครับเนาะก็แปลเป็นหนึ่งหกศูนย์ล่ะครับ เอฟ ซี ส่วนตัวเลขของโพเคนก็คือแปดเจ็ดศูนย์ครับขอให้มีโชคใหญ่ตอนรับปีใหม่งวดวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ครับถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับ เอฟ ซี เมื่อนี้ครับยันเพิ่งไปใส่เด้อครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ